กลับมาแล้วครับถ้าวันนั้นผมไม่เลือกที่จะทำสิ่งนั้นชีวิตผมก็คงไม่มีวันนี้ช่วงนี้เนี่ยนักเรียนทุกคนต้องเริ่มเตรียมตัวสอบเข้ามาหาวิทยาลัยตามสาขาที่ตัวเองสนใจกันได้แล้วนะช่วงนี้เนี่ยก็จะมีโครงการของรัฐแล้วก็โคต้าของมหาวิทยาลัยเนี่ยเริ่มเข้ามาเยอะละใครสนใจอันไหนเนี่ยลองไปดูที่บอรนะ์ดหน้าห้องพักครูนะคะ หิวแล้ววะกินอะไรดีวะข้าวแกงแล้วกันอืมก็ดีอเอยอโฟต้ามาหาอะไรหน่อยน่ยสนใจบ้างวะโครงการสามมอเราว่าน่าสนใจนะมีทั้งงานได้ทั้งเงินแล้วก็ยังได้เรียนต่อด้วยอ่ะอืมเราไปสมัครกันไหมไม่เอาอ่ะแม่เ,เราบอกว่าแค่ตั้งใจเรียนให้จบก็บพอแล้วปะชีวิตของผม ในช่วงมัธยมศึกษาตอนปลายหน้าที่ของผมก็คือตั้งใจเรียนหนังสือครอบครัวของผมเป็นครอบครัวเล็กๆพ่อของผมมีอาชีพรับจ้างพ่อเป็นคนที่ขยันทำงานไม่ว่าจะทำงานอะไรพ่อก็ไม่เกี่ยงรายได้หลักๆจึงมาจากพ่อแม่ของผม มีอาชีพขายขนมไทยแม้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแต่ทั้งสองท่านก็พยายามช่วยกันหารายได้เพื่อส่งผมเรียนหนังสือนี่เป็นชีวิตปกติของผมที่ดูแล้วก็มีความสุขพอดีจนกระทั่งพ่อของผมเกิดอุบัติเหตุทำให้พ่อต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้อาการของแม่ยิ่งสุดลงเพราะแม่ต้องดูแลพ่อและต้องทำงานมากขึ้น ไม่รองครับแม่ <_ AT> นนจะดูแลพ่อและแม่เองนะ<_ <EN> _'>ดังนั้นผมเลยต้องออกมาทำงานหาเงินเพื่อช่วยครอบครัวอีกแรง แล้วก็มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม,ไม,มไม่มีนะคะก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีครับคู่โอ,อชาร์คคู้ถามหน่อยหน่อยสิรู้ไหมว่าทำไมอานนนเขาไม่มาโรงเรียนเราตั้งหลายวันนะ ไม่ทราบเลยครับครบูไปก่อนนะครับอานนท์เธอนะ่ะขาดเรียนมาแล้วหลายวันแล้วช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วด้วยครูก็เลยแวะมาดูว่าเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมต้องช่วยที่บ้านทำงานหาเงินแทนคุณพ่อครับแต่ถ้าเธอยังขาดเรียนอยู่แบบเนี้ยเธอก็จะไปสอบต่อเข้าเรียนในวุฒิส,งสูงไม่ได้นะ ผมทราบครับมันมีโครงการที่ดีอันหนึง่งครูว่าเหมาะกับอานน์นะมันคือโครงการสามมอคือมีงานมีเงินมีวุฒธธิการศึกษาเพิ่มเติมก็คือนักเรียนที่เข้าในโครงการนี้เนี่ยจะสามารถเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมีสวัสดิการแถมยังมีเงินเดือนเทียบเท่ากับพนักงานเลยหลังจากที่เรียนจบมาแล้วเนี่ยก็ยังมีวุฒิที่สามารถนำไปสมัครงานในตำแหน่งสูงๆได้อีกด้วยนะเธอเข้าโครงการนี้นะ หลังจากที่ผมได้เข้าร่วมโครงการสามมอผมได้เรียนในคณะที่ผมสนใจผมได้มีงานที่มั่นคงมีสวัสดิการดีๆและมีเงินที่จะสามารถไปใช้จ่ายในครอบครัวในแบบที่ไม่ลำบากขอบคุณครับขนมอมใหม่ๆร้อนๆเช้เลือกซื้อได้เลยครับอ้าวชัดเฮ้ยนนเป็นไงบ้างเนี่ยจอยสบายดีแล้วนายทำงานที่ไหนอะ อ๋อเราขายของอยู่เนี่ยพอดีเราไม่ได้เรียนต่อเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็ช่วงนั้นเศรษฐกิจมันไม่ดีพ่อแม่เราเลยโดนไล่ออกจากงานเราก็ยังนึกเสียดายอยู่เลยนะถ้าเกิดตอนนั้นเราเข้าโครงการไปพร้อมนายอะ่ะป่านนี้เราคงมีชีวิตที่ดีแบบนั้นแล้ววะกลับมาแล้วครับอ้าวมาแล้วอ,ะอ่ะถ้าวันนั้นผมไม่ได้เลือกเข้าโครงการสามม ชีวิตของผมและครอบครัวก็คงจะไม่ได้มีความสุขแบบนี้